เปิดสมัครโครงการตกงานรับเงินเดือน เก้าพัน ระยะเวลา ห้า เดือนเต็มครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สองเมษายนนะครับ ผิดแหละเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ล่าสุดเลยนะครับวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทางเพจ Biz Promotion นะครับแฟนเพจนะครับก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เปิดรับสมัครโครงการจ้างงานสำหรับผู้ตกงานจ่ายเดือนละ เก้าพัน บาททั้งหมด ห้า เดือน แต่ต้องไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์จากรัฐ เริ่มรับสมัครพฤษภาคมนี้โครงการสำหรับผู้ตกงาน อว สร้างงาน หนึ่งหมื่น คน คุณสมบัติสำหรับประชาชนที่ว่างงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด จำนวน หนึ่งหมื่น คน ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา อายุ สาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษา และประสบการณ์การทำงาน รายได้ และระยะเวลาเป็นระยะเวลา ห้า เดือน ค่าตอบแทนเดือนละ เก้าพัน บาท แต่ขอให้เป็นคนในพื้นที่ เพื่อลดการเดินทาง และเป็นประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์จากภาครัฐ ห้าพัน บาท หรือกลุ่มเกษตรกร สำหรับหน่วยงานที่จะจ้างได้แก่ หน่วยงานในสังกัด กระทรวงอุดมศึกษา สี่สิบสอง หน่วยงาน อาทิ มหาวิทยาลัยรัฐ สามสิบเก้า แห่ง รับ แปดพันสี่ร้อยหกสิบ คน เป็นงานที่เน้นการพัฒนาชุมชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุมชน เช่น การเฝ้าระวังโรคติดต่อชุมชน การสำรวจจัดทำฐานข้อมูล ด้านสาธารณสุข เกษตร และการบริหารจัดการน้ำชุมชน มหาวิทยาลัยขอนแก่น รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า คน สถาบันบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า รับ สองร้อยห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ รับ สองร้อย เก้าสิบ คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน รับ สองร้อยยี่สิบห้า คน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รับ สี่ร้อย คน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รับ ห้าร้อยสี่สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รับ สองร้อย คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ รับ ห้าร้อยแปดสิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รับ เจ็ดร้อยสามสิบ คน นอกจากนี้ยังมีสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ หรือ จิสด้า จัดทำโครงการคืนผืนป่าให้ประชาชนจ้างงานอีก หนึ่งพันสองร้อย คน กระจาย สิบหก จังหวัด ได้แก่ พะเยา แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก สระบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง สกลนคร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ พังงา ยะลา สุราษฎร์ธานี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสมัครงานนะครับ ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ที่กำลังตกงานหางานทำอยู่ ณ ตอนนี้ก็ให้เข้าไปตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ในด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้ากระผมนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ได้งานกันทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ กระผมนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ล่าสุดนะครับ มีข่าวสารจากทางภาครัฐบาลมานะครับ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาเช็คกันดูซิว่าธนาคารที่ท่านได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไว้เนี่ยนะครับ ของท่านเนี่ยจะได้เงินก่อนหรือได้เงินหลังนะครับ และระยะเวลาที่จะได้รับเงินเนี่ยมันเป็นเวลากี่โมงกี่นาฬิกากันแน่ และในรอบต่อไปจะมีคนที่ได้รับเงินเนี่ยกี่คนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าธนาคารไหนจะได้รับเงินก่อนใครนะครับ ไปดูกันครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์นะครับข้อความบอกระบุไว้ว่านะครับมีเวลาโอนเงินธกสด้วยค่ะ ทุกครั้งไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับก็ แฮชแท็กทีมธกสนะครับ นี่นะครับก็มาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ วันที่โอนนะครับ ซึ่งในวัน ศุกร์ที่ผ่านมาคือวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีการโอนไปจำนวน หนึ่งแสน รายสำหรับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับและในวันที่สี่นะครับพฤษภาคมก็จะมีการโอนเงินอีกนะครับ หนึ่งแสน คนนะครับสำหรับผู้ที่แจ้งการโอนเงินไว้กับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับธนาคารอื่นเนี่ยจะต้องไปรอรับในวันที่ห้ากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันที่ห้าก็จะมีเงินเข้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าในวันที่สี่ช่วง ตีนะครับเนี่ยนะครับ ตีอะไรก็ดูกันนะครับซึ่งจากภาพนี้นะครับถ้าเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับก็จะเข้าในช่วงตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะครับธนาคารธกสมาลำดับที่สองนะครับ ตีหนึ่งยี่สิบนาทีไม่ห่างกันมากนะครับ ลำดับที่สามเป็นธนาคารออมสินนะครับตีหนึ่งห้าสิบนาที ลำดับที่สี่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเข้าในเวลาตีสองสิบเก้านาที ลำดับที่ห้าเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับเข้าตีสามหนึ่งนาที ลำดับที่หกเป็นธนาคารกรุงไทยเข้าตอนตีสามยี่สิบนาที ลำดับที่เจ็ดเป็นธนาคารกรุงศรี เงินเข้าตอนตีสามสี่สิบนาที ลำดับถัดไปนะครับก็จะมีธนาคารที่โอนช้าที่สุดนะครับเข้าตอนตีสามสี่สิบสามนาทีเป็นธนาคารทหารไทยธนาคารธนชาติและธนาคารอื่นๆที่ไม่ได้ระบุเวลาให้ทราบแน่ชัดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจาก เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับมาให้พวกเราได้เช็คกันนะครับว่าธนาคารไหนเข้าก่อนเข้าหลังนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าจำนวนนะครับที่ได้รับกันไปแล้วนะครับนี่นะครับ วันที่แปดถึงสิบเนี่ยได้ไปแล้ว หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ วันที่สิบสามถึงสิบสี่ ได้ไปแล้ว หกแสนนะครับวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดได้รับไปแล้ว แปดแสนนะครับวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดได้รับไปแล้ว เก้าแสนนะครับวันที่ยี่สิบสี่ รับไป เจ็ดแสนนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดรับไป เจ็ดแสนวันที่ยี่สิบแปดรับไป แปดแสนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ารับไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับวันที่สามสิบนะครับได้รับไป สี่จุดแปด แสนนะครับซึ่งล่าสุดที่จะโอนให้ในรอบถัดไปก็คือวันที่ห้าถึงแปด พฤษภาคมนะครับก็จะได้รับสิทธิ์รวมทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สองจุดหก ล้านนะครับซึ่งขณะนี้ถ้ารวมผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับจะเป็น สิบเอ็ด ล้านคนนะครับและณขณะนี้ในแผนภาพตรงนี้นะครับก็มีคนที่ได้รับการโอนเงินไปทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลแล้ว สิบจุดหก ล้านนะครับก็ต้องรอในวันที่ห้าถึงแปดนะครับซึ่งวันที่ห้าน่าจะโอน หนึ่งล้านคนนะครับที่ได้รับแจ้งข่าวมานะครับว่าวันที่ห้า หนึ่งล้าน และวันที่หกเป็นวันหยุดนะครับซึ่งไม่มีการโอนเงินก็จะไม่ได้รับโอนอีก วันหนึ่งนะครับน่าจะเป็นวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดน่าจะได้อีกหนึ่งล้านนะครับและวันที่แปดน่าจะได้อีกหกแสนก็จะครบตามจำนวนที่ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้ว่าจะโอนให้ครบทั้งหมดนะครับ นี่นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับที่นายเอกนำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันเสาร์สดใสนะครับเตรียมรอรับเงินนะครับ สามพัน บาทจากคุณธนาธรได้นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเข้าไปเช็คข่าวกันได้จากคลิปเก่าๆของผมนะครับคลิปเมื่อเช้านี้นะครับไปเช็คได้เลยนะครับว่าจะต้องเข้าไปที่ไลฟ์สด แฟนเพจอะไรชื่อว่าอะไรนะครับเพื่อหลายๆท่านอาจจะได้รับเงินเพิ่มเติมอีก สามพัน บาทนะครับรีบไปเช็คกันนะครับ สำหรับคลิปที่บอกว่าได้รับเงิน สามพัน บาทจากท่านธนทรนะครับก็ลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปครับกับผมนายเอกเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงวินาทีนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ